สบายดีทุกคน วันนี้เราจะมา react เพลง Hot to Hot ของ four eve ซึ่งเพลงนี้เราก็ได้เบิ่งไปแล้วในคอนเสิร์ต แล้วก็มีคลิปวิดีโอที่อ่าปล่อยลงมาทาง YouTube ได้แล้ว แต่ว่าตัวนี้จะเป็นอ่าเวอร์ชันแบบ dance เป็น เอ็ม วี โอเค จะเป็นอะไรนั้นเราไปเบิ่งกันเลย Let's go. Hot to Hot อู้สาแดงมาเลยฮะ
ที่ได้ยินว่าอย่าเอา
แฮนนาแฮนนาเปิดออกมาได้แบบขนลุกเอาสีผมคอนแทคเลนส์สีฟ้าแฮนนาเอาตาย ตาย ตาย โอ้ตายแฮนนาเปิดมาขนาดนี้แล้วว่า ตาย ตายเจ็ดหอบ
ที่ได้ยินว่าอย่าเอาตัวเองเข้าไปลองเธอยังไม่ชัวร์สิ่งที่เขาว่ามันอันตราย
แฮนนาโคตรงามเลยอะ Sure.
Yeah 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 แต่เธอไม่ลองก็ไม่รู้คำพูดคนแค่นี้เชื่อไม่ได้หรอก
ว้า ว
You know it what you want อืมและฉันรู้
ไม่
you look at me showing how you like me แต่ว่าฉันไม่ easy yeah
เซตนี้ทุกคนแบบ
When I dance ให้เธอมองดีรู้เธอชอบแบบนี้
สีแดงอะ
but I keep it cool yeah ทำให้เธอจมอยู่ในวังวนทำให้เธอไม่ยอมทนอยากจะลองมา test me yeah ทั้งที่รู้อันตรายฉันอันตราย
ขอบคุ ณ
but you gotta get it out yeah เธออยากลองดีก็ฉันเข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับอ่ะสุดแฟนตาซีที่ไม่แค่เราเธอได้เข้ามาเธอจะรู้แค่
อาอาย
sign Hot too hot hot shaking my hips too hot 'cause I'm hot too hot
โอ้ โห พานหมวยตะโกน แซ่บเวอร์
hot ทุกวินาที too hot Ooh. I'm not the type to play ข้ามไปมาเป็นกันเอง If you want it so take risk You should know ตัวก็รับฉันอย่าหาเธอลังเล
ไฟบัว
don't care only address I don't chase her Baby you are you are ที่ใจตามหา
ไฟ อื ม
รีบเลย I'm shy 'Cause I'm the hottest one คงไม่ทันเรานะ
โอ้
และฉันรู้ you look at me showing how you like me แต่ว่าฉันไม่
แฮนนา
easy yeah When I dance ให้เธอมองดีรู้เธอชอบแบบนี้ but I keep it cool yeah ทำให้เธอทนอยู่ในวังวนทำให้เธอไม่ยอมทนอยากจะลองมา
ใช่
taste me yeah เธอจะรู้อันตรายฉันอันตราย but you gotta get it out yeah ถ้าอยากลองดีก็ฉันเข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับ
อันตรายจริง
สุดแฟนตาซีที่มีแค่เราถ้าได้เข้ามาเธอจะรู้แค่ I'm เธออยากลองรักกันฉันจะเข้ามาและต้องรีบหน่อยนะเพราะฉันเข้าตาคนละอีกเป็นล้านอาจแค่โทษทีก็มัน hot 'cause I'm hot Hot, hot, shaking my hips too hot, 'cause I'm hot too hot, hot ทุกวินาที
ว้าว
too hot 'cause I'm hot too hot, hot ทุกวินาที too hot 'cause I'm hot too hot, hot ทุกวินาที
โอ้
too hot Ooh. We come a long way ทนเอาไว้เธอดูยังห้ามใจตัวเองไม่ได้ Every time, every time I see What if you don't walk away
ห้าตาย แทบอเลเบอร์นั้นน่ะ
ช่วยทำให้เธออยากหยุดเวลานี้ไว้ Every time, every time I need you และฉันรู้ you look at me showing how you like me แต่ว่าฉันไม่ easy yeah When I dance ให้เธอมองดีรู้เธอชอบแบบนี้ Better keep it cool yeah ทำให้เธอจมอยู่ในวังวนทำให้เธอไม่ยอมทนอยากจะลองมา
โอ้ย อ่ะแต่ละคนที่แบบ
test me yeah เธอจะรู้อันตรายฉันอันตราย
น่า
but you gotta get into it yeah เธออยากลองดีก็ฉันเข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับมา
กลับไปได้แล้วค่ะ
สู่แฟนตาซีที่ไม่แค่เราถ้าได้เข้ามาเธอจะรู้ 'cause I เธออยากลองรักกันฉันจะเข้ามาต้องรีบหน่อยนะเพราะฉันเข้าตาคนในอีกเป็นล้านอะขอโทษทีกับคนมัน
อุ๊
hot 'cause I'm hot too hot hot shaking my hips too hot 'cause I'm hot too hot hot ทุกวินาที
ฮอตเกิน พัน
too hot 'cause I'm hot too hot hot ทุกวินาที too hot 'cause I'm hot too hot hot ทุกวินาที
ชุดแต่ละคน ก็คือแบบ อื ม
too hot Ooh. Come come now, do it, do it now.
ไป
Come come now, do it, do it. You should do it, do it now. Come come now, do it, do it now. Come come now, do it, do it. You should do it, do it now.
ตาย ตาย โอ้ทุกคน ไหวบ่คือแบบ แต่ละคนคือแบบ คือแบบ โอ้เอางามทุกคน คือแบบสุด วีแสง คือแบบมันดีมาก แต่คนที่เฮ็ดเธอ อันนี้แฮนนาแฮนนา กับสีผมนั้น ตาย เว้าแบบเลยดีทุกคนอืมคือมัน มันดี มันฮอต มันคือเพลงเราต้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งป่ะเราจะมาเบิ่งรอบเดียวบ่ได้ มันบ่ได้ สวยมากเลยทุกคน โอ้ สุดอ่ะ แซ่บเวอร์ เฮนน่า
ที่ได้ยินว่าอย่าเอาตัวเองเข้าไปลองถ้ายังไม่ชัวร์
ลิ้นหูลิ้นตาแบบ ตาย
สิ่งที่เขาว่ามันอันตราย
พี่โจ
Yeah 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 แต่ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้คำพูดคนแค่นี้เชื่อไม่ได้หรอก You know it what you want
สีผมนี้อ่ะเฮน่า พี่ไมค์ชุดนี้ แซ่บมากแดงแบบ แดง
mm-hmm.
นี่ต่อมาที่
และฉันรู้ you look at me showing how you like me แต่ว่าฉันไม่
มา
easy yeah When I dance ให้เธอมองดิรู้เธอชอบแบบนี้ but I keep it cool yeah
นั่น โจ
ทำให้เธอจมอยู่ในวังวนทำให้เธอไม่ยอมทนอยากจะลองมา test me yeah ทั้งที่รู้อันตรายฉันอันตราย but you gotta get it do it yeah เธออยากลองดีก็ฉันเข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับ
โอ้ย แรง
So fantasy ที่มีแค่เราเธอได้เข้ามาเธอจะรู้
สวยมาก
cause I'm hot too hot
ทัน ลูกโอ้โหแซ่บเวอร์
hot shaking my hips too hot cause I'm hot too hot
ฮันน่า หมวยแบบ
hot ทุกวินาที
แซ่บ
too hot Ooh. I'm not the type to play ข้ามไปมาเป็นกันเอง If you want it so take risk You should know I got option yeah หากจะลังเล
หุ่นสู นี่ ต้องใส่
you don't care only a trust I don't chase her Maybe you are you are ที่ใจตามหา
สวย มาก จริตอ่ะ
Real I'm shy
นั่นปิ๊ง
Cause I'm the hottest one คงไม่ทันหรอกนะ และฉันรู้ you look at me showing how you like me แต่ว่าฉันไม่ easy yeah When I dance ให้เธอมองดิรู้เธอชอบแบบนี้ but I keep it cool yeah ทำให้เธอทนอยู่ในวังวนทำให้เธอไม่ยอมทนอยากจะลองมา
เจ็ด เป็นเจ็ดคนที่แบบ
taste me yeah เธอจะรู้อันตรายฉันอันตราย
โอ้
but you gotta get it do it yeah ถ้าอยากลองดีก็ฉันเข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับ
ฮัลโหล
So fantasy ที่มีแค่เราถ้าได้เข้ามาเธอจะรู้ cause I'm ถ้าอยากลองรักกันฉันจะเข้ามาและต้องรีบหน่อยนะเพราะฉันเข้าตาคนละอีกเป็นล้านอาจแค่โทษทีก็มัน hot cause I'm hot too hot hot shaking my hips too hot cause I'm hot too hot hot ทุกวินาที
ว้าว
too hot cause I'm hot too hot hot ทุกวินาที too hot cause I'm hot too hot
โอ้ ตาย แรงมาก
hot ทุกวินาที too hot Ooh. We come a long way ทนเอาไว้
จริตแต่ละคนน่ะ
เธอตัวยังห้ามใจตัวเองไม่ได้ Every time every time I see What if you don't walk away ช่วยทำให้เธออยากหยุดเวลานี้ไว้ Every time every time I need you และฉันรู้ you look at me showing how you like me แต่ว่าฉันไม่ easy yeah When I dance ให้เธอมองดีรู้เธอชอบแบบนี้ but I keep it cool yeah
โอ
ทำให้เธอจมอยู่ในวังวนทำให้เธอไม่ยอมทนอยากจะลองมา
้ เบิ่งจากเธอกับ
test me yeah เธอจะรู้อันตรายฉันอันตราย but you gotta get it do it yeah เธออยากลองดีก็ฉันเข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับ So fantasy ที่มีแค่เราถ้าได้เข้ามาเธอจะรู้ cause I
โอ้แสงสีแบบอืม
เธออยากลองรักกันฉันจะเข้ามาต้องรีบหน่อยนะเพราะฉันเข้าตาคนในอีกเป็นล้านอ่ะขอโทษทีกับคนมัน
อ้าย โอ้ อะ
hot 'cause I'm hot too hot hot Shaking my hips too hot 'cause I'm hot too hot hot ทุกวินาที
โอ้เจ้าพัน
too hot 'cause I'm hot too hot hot
โอ้ แอลแต่ละ คน
Shaking my hips too hot 'cause I'm hot too hot hot ทุกวินาที
ใส่เล่นคือหยังนั่น นั่นน่ะ
too hot
อืม
Come come now, do it, do it now. Come come now, do it, do it. You should do it, do it now.
อืมอืมอืม
Come come now, do it, do it now. Come come now, do it, do it. You should do it, do it now.
อืม เบิ่งได้เป็นพันหอบอะ นาน จบแล้วอ่ะ <gasps> ทุกคนต้องได้ไปเบิ่งเอาเอง ทุกคนต้องได้ไปเบิ่ง แล้วจะ <sighs> เบาบ่ออก ตกใจมาก เปิดมาก็คือแบบ ปังแฮนนาออร่าแบบ โอ้โห เรามาต่อที่พี่ไมค์ พี่ไมค์ ออกในหรือก่อน หาทางออกจากวง 4EVE ในหรือก่อน ออกบ่ได้ ออกบ่ได้ มันดีทุกคน ว้าวเลยบ่ได้ทั้งนั้น ตายทุกช็อต ตายทุกช็อตใน เอ็ม วี ตัวนี้ อืมๆและมีอีกอย่างหนึ่งที่จะมาบอก ได้ไปเบิ่ง 4EVE ตัวจริงมาแล้ว โอ้ย ไปเบิ่ง 4EVE ตัวจริงมาแล้วตอนที่ 4EVE มาลาว คือแบบ แต่ละคนคือแบบ โอ้โห มันก็คือ คือแบบ คือแบบ ออกมาจากโทรศัพท์นั่นแหละ ออกมาจากที่เขาเบิ่งอยู่ในหน้าจอ สวย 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 ทุกคนคือดีแบบออร่าแบบ โอ้โห จัดเต็มมาก จัดเต็มคือแบบ มันดี อยากมาอีก อยากให้ 4EVE มาลาวอีก หรือว่า อยากไปเห็น 4EVE ตัวจริงอีก มันดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้นำสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย.